ครับวันนี้ก็มี FC เข้ามาที่บ้านเลยนะครับ ก็คือพี่ดอนนะครับ ร้านขายดีตลาดโพใหม่ ตอนนี้พี่ดอนมีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 1,600
อ๋อ 1,600 คนแล้วยอดผู้ดูล่ะครับ ยอดคนดู
ยอดคนดู 1,700 กว่า
1,700 วินาทีนะครับ วันนี้นะครับก็พี่ดอนก็สามารถเปิดสร้างรายได้จากคลิป Reels ได้แล้วนะครับ จากการที่เปิดสร้างรายได้จากการรับดาวนะครับ ก็จึงมาขอคำแนะนำในการเปิดการสร้างรายได้ และได้มีผู้ติดตามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามช่องพี่ดอนด้วยนะครับช่องพี่ดอนชื่อว่าช่องอะไรครับ
วัดสิรินะครับ ก็ V ครับขึ้นต้นด้วยตัว V V A S S I R I นามสกุลก็จะเป็น KONKALW ครับ
โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ดอนด้วยนะครับ ก็เป็น FC นะครับ แล้วก็กำลังทำคลิป Reels ไปด้วยกันนะครับกำลังเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว มีใครสนใจก็มาติดต่อสอบถามได้นะครับ เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ